แม่
เดี๋ยวก็เริ่มเลยนะคะ
โดราเอมอนค่ะแม่
100% Doraemon and Friends ค่ะแม่
จะไม่ได้เสียงอ่ะ งงไหม
เอาไมค์เอาไมค์ เร็ว
แลก
สลับกันสลับกัน
กันแลกกันแลกกัน
ขอสลับกันอันนั้นมันเสีย
เอานี้ดีกว่านี้เสียงชาร์จลง
นี่
เฮ้
โอเค
พี่พร้อมค่ะ กับการร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ Doraemon and Friends
ค่ะก็เป็นเขาบอกว่าเป็นนิทรรศการโดราเอมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะก็
อืม
คิดว่า แฟนคลับของโดราเอมอนทุกๆคนไม่น่าพลาดนะคะไม่ควรที่จะพลาดแล้วก็ สำหรับครอบครัวก็ชมว่าก็โอเคเลยนะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้จักโดราเอมอนอยู่แล้วเราก็ต้องโตมากับโดราเอมอนใช่ไหมคะแล้วก็เด็กๆรุ่นลูกเราก็รู้จักด้วยก็เลยเป็นคิดว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะ enjoy กันได้ทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอ่ะล่าสุดอ่ะที่ไปเซี่ยงไฮ้มาชมก็ไป
โดเรมอนเหมือนกันใช่ไหมคะ
นิทรรศการอันนี้คือเขาเป็นทัวร์
อืม
เขาเป็นทัวร์แล้วก็แต่จะบอกว่าไม่ต้องไปถึงเซี่ยงไฮ้หรอก
<chuckles>
นะคะก็ที่เมืองไทยเราก็มีแล้วเราก็จะบอกว่า ไปมาแล้วทั้งสองที่จะบอกว่าแอบ ไอตัวแมสคอตที่อยู่ด้านล่างตรงริมน้ำมาเหมือนแอบเยอะกว่าที่ชมไปดูมาแล้วก็ที่นี่แอร์ฉ่ำกว่านะ
อืม <laughs> เย็นเย็น
ที่นี่เย็นกว่าใช่ค่ะเพราะว่าที่โน่นจะแบบ
อืม
แอร์ไม่ฉ่ำ
ไอ้ไม่ใช่
ถ้าบ้านเราอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นโชคดีของคนที่เป็นแฟนคลับของโดราเอมอนนะคะก็มากันได้แล้วก็สายคอนเทนต์ก็น่าจะถูกใจเพราะว่าโอ้โหแบบมีมุมให้ถ่ายรูปฉ่ำค่ะ
อืม อย่างน้องเกล enjoy แค่ไหนครับกับโดเรมอนข้างในอะแม่หรือว่าข้าง
ใช่
เขาก็ enjoy นะคะก็ชอบแหละก็เป็นการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องมาได้เนาะแล้วก็
นอก อืม เออ
จริงๆพี่สายพี่พาก็ไปมาที่นู่นก็ไม่แน่เดี๋ยวเขาจะพามาซ้ำที่นี่อีกอะไรเงี้ยเขา
เออ
ก็ชอบอยู่แล้วแล้วชมว่าก็ เพราะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เหมือนได้ปลูกฝังให้ เป็นเรื่องของศิลปะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยให้กับเด็กๆอะไรเงี้ยเพราะเด็กๆรู้สึกก็ชอบวาดรูปชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
ค่ะอืม อืม
inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้
อย่างโซนที่น้องชอบเป็นพิเศษค่ะแม่ชมขาเป็นโซนไหน
ข้างในเนี่ยมันจะมีบางโซนที่มันห้ามถ่ายรูปนะแล้วก็
อืม
ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง
อ่า
มันก็จะมีพวกแอนิเมชันแบบว่าแสงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าไม่อยากให้พลาดค่ะก็อันนี้เด็กๆก็จะชอบค่ะ
อืมจัดไปยาวๆเลยใช่ไหมคะถึง22
ใช่ค่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่1นะวันแรงงานวันหยุดก็สามารถมาเช็คอินกันได้เลยค่ะแล้วก็จัดไปจนถึงวันที่22มิถุนาแต่ว่าฟังดูเหมือนนานแต่ว่าเผลอแป๊บ
<chuckles> เออ
แป๊บเดียว
เดียวนะแป๊บๆแบบว่าเผลอๆอ้าวยกออกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้พลาดนะคะก็ถ้าวันไหนว่างก็มาเช็คอินกันได้เลยค่ะ
อืม อืม ที่ไอคอนสยาม
อะไรนะคะที่ไอคอนสยามค่ะ
ที่สถานที่ อ่า
อ่ะ
ที่ว่าไปเซี่ยงไฮ้มาก็เหมือนจะสวีทหวานมากเลยนะคะแม่กับพ่อน็อต
อืม
อ๋อ
ขออนุญาต
ภาพเบลอภาพเบลอแต่เธอชัดเจน
อ่า มาละ
ก็ถ่ายรูปแบบ Gen Z
เอ๊ะ
มันได้ fulfill ความเป็นคู่รักยังไงบ้างคะที่แบบเป็นอยู่กับการ์ตูนที่เราเติบโตมา
อ่า
ก็ ชมอาจจะฟินกว่า
อ่า
ชมอาจจะฟินกว่าเพราะเราก็เป็นสายแบบเป็นสายการ์ตูนสายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคุณน็อตค่ะแต่ว่าแกก็สนุกเหมือนกับว่า
อืม ค่ะ อืม
หลังๆเขาก็เริ่มแบบด้วยความที่มีลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เราก็ชอบอะไรที่เป็นการ์ตูนชอบ art toy ชอบแบบ
อืม
ชอบ art ชอบแอนิเมชันอะไรก็หลังๆเหมือนแกก็เริ่มซึมซับเริ่มอินด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ซึมซับไหมคะ อืม
คือเห็นเหมือนกันว่าเหมือนเวลาพาลูกไปดูอะไรเงี้ยก็เป็น เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องวิชาการหรือว่าเรื่องกีฬาเรื่องศิลปะด้วย
อืม อืม อืมอย่างรับภาพคู่รักที่หวานๆนะคะมันสร้างแรงบันดาลใจยังไงให้กับแฟนๆบ้างคะแม่โมเมนต์
เออ โมเมนต์นั้นนะแม่
<laughs> ต้องถามแฟนๆว่า
<laughs>
ก่อเกิดอะไรมีประโยชน์ไหม
อืม
เขินไหมคะแม่เพราะว่าชาวเน็ตหรือว่าสำนักข่าวแซวกันเยอะ
แซวกันเยอะนะแม่นะ
แซว
มาก
ในคอมเมนต์อ่ะ
ไม่เกิดจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะไม่ได้มีก็ อาจจะเป็นเพราะว่าทริปเนี้ยเหมือนมีน้องๆแบบไปด้วย
อ่า
ค่ะ
อู๋ก็ไปหลังๆนี่คือทริปหลังๆก็คืออู๋ก็จะไปกับครอบครัวตลอดเพราะว่า ชมก็เอาไปทำคอนเทนต์ด้วยบางทีก็มีภารกิจต้องไปขายของด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เอาน้องไปแล้วก็มี
อืม อืม
พี่ใหม่ที่ก็ดูแลน้องประจำ ก็ติดสอยห้อยตามกันไปด้วยมันก็เลยได้คอนเทนต์เพราะว่าเหมือนบางทีไปทานข้าวกันสองคนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครถ่ายใคร
อืม อ่า อ่าแต่แปลกนะ
ก็ปกติ
แต่แปลกนะคะไปหลายคนแต่ว่าเหมือนอยู่กันแค่สองคนบนโลกอะไรเงี้ยหวานๆอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออสองคน ตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ชมถึง
ไม่ขนาดนั้นก็ต้องมีคนช่วยถ่าย
อ่า
ถ้าไปตามดูไอจีคณะคนในคณะก็จะเห็นว่าก็อยู่ location เดียวกันผลัดกันถ่ายมุมเดียวกันอะไรเงี้ย
อ่า ก็มีข่าวลงเหมือนกันค่ะว่าเขาเชียร์ว่าจะมีน้องของแอบิเกล
เออหวานขนาด
ค่ะ
อืมหวานขนาดนั้น
นั้นแม่
ไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อเขาตอบตรงนี้เลยว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็คิดว่า เรา เต็มที่ให้3คนเนี่ยได้ก็คิดไม่แน่ใจว่าถ้ามีคนที่4จะให้
อืม
quality time
อืม ขนาดนี้
คือหาร4ไม่ไหวตอนนี้รู้สึกว่าหาร3กำลังแบบ
<chuckles>
ลงตัว
ลงตัวแล้วก็ตัวเราเองก็เริ่มที่จะ
อืม
แบบ เขาเรียกยังไงอะ เหมือนเขาก็เริ่มโตขึ้นเราก็จัดสรรเวลาให้กับตัวเองเราเริ่มได้กลับมาดูแลตัวเองแบบ
นะ
ค่ะ
มันกำลังค่อยๆที่จะลงตัว
ค่ะ
ก็ไม่เอาแล้วแล้วก็
อืม
แต่มันความตั้งใจของบ้านเราอยู่แล้วว่า3
อายุก็ไม่น้อยแล้ว
คนก็คือกำลังดี
ใช่
อ่า
อืม
คือจริงๆตอนแรกที่คุยกันกับคุณน็อตคือเขาก็ขอแค่ว่าลูกชาย2ลูกสาวแล้วแต่
อ
อ่า
ื ม
แต่เราก็แบบ จะมีให้ได้ลูกสาว
<chuckles>
จะมีให้ได้
เออ
ใช่
แต่พอภาพมาขนาดนั้นคุณก็ไม่โฟกัสพ่อน็อตว่าหล่อขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่ชมหล่อขึ้นไหมคะ
มาละมาละ
ก็เขาก็ดูแลตัวเองเขาก็ดู
เออ
ค่ะก็ ก็ดูดีขึ้นแหละ
อื
อ่า
ดูดีแต่ก็ดูแบบดูดีไปตามวัยของเขาอะไรเงี้ย
ม อ่า
เออ ค่ะกับอีกเรื่องหนึ่งกัน เขาเรียกว่ากลับมาในรอบ14ปีของเรยาวงสเวสวงสเวต
เออวงสวิตอะไรเงี้ยค่ะเออ
ไวรัลเลยค่ะแม่
กระเทยทำค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ
มีการเชื้อชนกันยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
อ๋อจริงๆก็คือร่วมงานกันตั้งครั้งแรกตั้งแต่ก็เป็นโปรเจกต์ของซัมซุงทั้งสองอันแหละค่ะก็อันแรกก็จะเป็น
อืม
ที่เหมือนไปเป็นที่ซัมซุงช็อปใช่ไหมคะ
อ่า
เปรี้ยวหวานเขาก็เป็นพนักงานแล้วก็เหมือนก็เป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องแหละค่ะก็เหมือนทางซัมซุงเขาก็
ค่ะ
เอื้อเฟื้อให้ได้มาเจอ
อืม
อ่า
กัน
แต่ว่าเป็นการรอคอยเพราะว่าเปรี้ยวหวานนี่เขาได้ไปเซ็นเรื่องการเป็นแอร์อยู่แล้วฟ้ารักพ่อแล้วพอได้เห็นจริงๆคุณก็เซอร์ไพรส์มากค่ะได้เห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แม
react หรือว่าแบบ
่
feedback ไหมคะ
ค่ะ ก็พอจะทราบแต่เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันเป็นอัลกอริทึมเราคนเดียวหรือเปล่าเพราะ
อ่า
เออ
ว่าวันนั้นน่ะวันที่ปล่อยไปเราก็รู้สึกว่าใน feed เราอ่ะก็มีแต่เรื่องนี้ไงแต่เราก็ไม่รู้ว่า มันเพราะมันเป็นอัลกอริทึมของเราอะนะเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
ของคนอื่นว่ายังไงอะไรเงี้ย
คอนเทนต์เด่นเอียงว่ายังไงบ้างคะแม่ชมปวดคอไหมคะ
ทำเขา
ก็เด็กมันให้ทำ
อยากกลับมาหลายคนแบบคิดถึงอยากเห็น
ใช
ใช่อยา
่เ
แม่ใน part แบบ
กเห็นไหม
ออ
ละครอีกอะไรอย่างเงี้ย
ละครอะไรอย่างเงี้ยอีก
ค่ะ
inner ยังได้อยู่ เออ คนคิดถึงแม่
เออ
เหมือนเราเออ
คือ ด้วยตอนเนี้ยแบบถ้าถ่าย6 เดือน9 เดือนอะไรเงี้ยคือชมไม่ไหวจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆมัน
อืม
เราอ่ะแบบลูกสามอ่ะแล้วก็ณเวลาเนี้ยก็เท่าที่พยายาม
ค่ะ
manage งานที่ทำอยู่นะงานแบบ มันก็เหมือนไม่ได้เต็มตัวมากไม่ได้แหย่ขามาเต็มตัวมากแต่ว่ามันก็เอาเวลาเราไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ดูแลลูก ทำงานนิดหน่อย
ค่ะ
เป็นเน็ตไอบ้างนะคะแล้วก็ทำรายการทำพอดแคสต์แล้วก็ดูแลตัวเอง
อ่า
อ่า
หมดแล้ว
อืม
อืม
มันไม่เหลือ แม้แต่จะไป hang out กับเพื่อนหรือว่าไปสังสรรค์มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขามองไม่เห็นว่า ละครที่แบบ 70-80 คิวอ่ะมันจะมาแทรกยังไง
อืม ถ้ารับเชิญสั้นๆได้ไหมครับแม่ชม
ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งก็ต้องว่ากันอีก
อ๋ออันนี้ก็ต้องดูกันอีกใช่ไหมคะอืม
ใช่ มันก็ต้องมี แรงขับเพียงพออ่ะที่เรา
อืมทั้งเวลาทั้งอะไรเนาะ
อนาคตมีลุ้นไหมคะถ้าเด็กๆเข้าโรงเรียนแบบเต็มวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ว่ากันอีกทีชมว่าถึงตอนนั้นถ้าเวลามันได้แบบไลฟ์สไตล์มันชิลขึ้นอะไรขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของบทแล้วแหละเรื่องของความท้าทายแล้วแหละเพราะจริงๆก็เห็นหลายๆคนว่าแบบลูกๆเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกัน
เออ
ก็กลับมา
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แม่ชมค่ะขอนิดนึงได้ไหมคะขอพูดบทของเรยาได้ไหมคะถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ เออ
กระเทยชอบค่ะแม่
ฟ้าต้องสิ
เดี๋ยวจะให้พวกเราต่อบทละ
<laughs>
<laughs> ยังไงเดีย ฉันให้บริการผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าพาเสียตัว
เออ
พาต้องได้เป็นแอร์
เออ
เออ ขนลุกขนลุกขนลุก
คิดยังไงบ้างคะเลยาฆ่าไม่ตายจริงๆค่ะแม่ชม
เออ
เป็นมีมตลอดเลย
ก็ยังดีใจนะที่มัน10 กว่าปีผ่านไปก็ยังใช้ได้อยู่ชมว่าด้วยจริงๆเอาจริงๆด้วยเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันอาจจะยังเข้าก
อืม ยุคสัมัย
บยุคสมัยอยู่ถึงแม้ว่าบางทีบางอย่างที่เราดูไปมันอาจจะมีอะไรที่มันเชยๆไปบ้างแต่ว่าบริบทบางอย่างในสังคมอ่ะ
ไป
มันยังอยู่อ่ะ
ค่ะ
อืม
มันยังเป็นคำพูดที่แบบพี่ๆเขายังพูดโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ แต่ก็ต้องอายุอานามประมาณหนึ่ง
เจนใหม่ก็วู
<laughs> รู้อายุเลย ปี54
ค่ะ
เออ
เออ
คือแต่ว่าเจนซีก็อาจจะทันได้ดูนิดนึงแบบว่าแม่เปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่าอ่า
พูดถึงเรื่องเจนก็คือแม่กลับมาในรอบ14ปีเขาก็จะจำได้แล้วนะคะว่านี่แหละคือต้นฉบับเด็กเจนใหม่ก็จะรู้จักแม่มากขึ้น
ใช่
ค่ะ
ไม่มีแล้วเหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาทักว่าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแม่
เออ
แม่คิดเหมือนกันกับหนูไหมคะ
ไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่ได้ซีเรียส
อ่า
เลยาฆ่าไม่ตายแต่ว่ามีคนฆ่าอารยาแล้วล่าสุด
เออ
แฟนคลับทำน้องเกลตกมือปาดดาราสาวทำหน้าที่เต็มที่เลยคุณแม
ค่ะ
อืมเหมือ่นรู้ตัวเล่ย
ใช
เล่า moment นั้นหน่อยแม่
คือวันนั้นอ่ะ เราก็ถ่ายงาน รีวิวของอะนะ
ค่ะ
ซึ่งมันยังเป็น confidential อยู่นะเวลานั้นที่แบบน่าตื่นตกใจกันหมดทุกคนนะเพราะว่า
อืม
เรารู้ว่าถ้ามีคนถ่ายน้องอ่ะเขาต้องโพสต์
อ่า
แล้วเราก็แอบหน่อยเล็กๆว่า
จะหลุดไหมใช่ไหมคะ
ของรูปของจะหลุดอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆลูกค้าไม่ได้ว่านะแต่ว่าเหมือนเราอ่ะก็
อืม
concern นิดนึงว่าเพราะว่าเหมือนตอนที่เขาแบบส่งไฟล์ส่งอะไรเงี้ยมาให้ดูเขาก็จะแบบconfidential
อืม
confidential เพราะว่า มันเหมือนมันยังของมันยังไม่ launch ยังไม่ออก
ค่ะ อืม
แค่นั้นก็เลยน่าตื่นกันแบบ
เราว่าเราเหวอ
ใช่ก็เหวอกันแต่นี่เขาไม่รู้เรื่องไงเขาก็
กัน
service ก่อน
เออเซอร์วิส
ใช่
ความเป็นดาราอยู่ในสายเลือดจริงๆนะแม่
ใช่
อืม
เหมือนเป็น inner โดยธรรมชาติของเขาเลยใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆฉันว่าไม่ได้เป็น inner หรอกแต่ว่าก็อาจจะปลูกฝังเขาเนี่ยเขาก็จะปลูกฝังตลอด ป้าก็จะปลูกฝังตลอด มาทำงานก่อนออกจากบ้าน
อืม
ก่อนขึ้นรถ ให้คนถ่ายรูปนะต้องอย่าเม้งนะต้องแบบ
อ่า อืม
ต้องสวัสดี ค่ะ ก็ถ้าวันไหนเม้งหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนี่เขาก็จะนิดนึงเขาก็จะเมื่อกี้น้องไม่น่ารักนะอย่างนั้นนี้อะไรเงี้ย
อ๋อก็จะมีเตือน
ก็ เขาจะ brief กันตลอดเวลาเนี่ยก็จริงๆไม่ได้เป็นสายเลือดแต่ว่าเหมือนปลูกฝังแหละว่าให้
อืม อืม
ไหว้ให้ทักทายให้อะไรอย่างเงี้ย
หลายคนแซวแบบชีเติร์ฟอะไรแบบ
อืม
เออเสิร์ฟไม่หยุด
ก็ ถ้าแบตเต็มก็เขาก็จะเต็มที่
อ่า
อ๋อโอเค
เข้าใจได
ใช่
้
ค่ะ
วันไหนแบตเดือน้อยก็ตามสภาพใช่ไหมอืม
ก็ตามสภาพค่ะก็เป็นเด็กจริงๆด้วยเวลาเนี้ยก็เริ่มละ
อ่า เวลาใกล้นอนละอ่า
เริ่มจะรวนนิดนึงละตอนเนี้ยใช่เพราะว่าปกติเวลาเราเจอกันงานน้องก็จะประมาณ
เออ หิวข้าวแล้ว
4-5 โมงเย็นนะ
อืม
แต่เราก็จะให้เขานอนกลางวันมาก่อนแล้วก็เอาแบตเต็มมาเลยแต่เนี้ย
อ่า
ไปเลย
คือยังไม่ได้นอนเพราะว่าวันนี้เวลางานมันจะ
อ่า
แปลกๆ11 โมงก็จะเป็นช่ว
อืม
เออ
งกำลังนี้เลยเพราะเด็กเขาตื่นตั้งแต่6 โมง
ค่ะเอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายแม่เจอพี่แจ็คสัน
อืม อีกเรื่อง พี่แจ๊คแจ็คสันหวัง
เออ
แบบ
น่ารักมากเป็น
<laughs>
moment ที่น่ารักที่แจ็คสันอุ้มน้องค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่แจ็คเขาก็พี่แจ็คแต่เขาเด็กกว่าเราเยอะนะพี่แจ็ค
ไม่เป็นไรแม่พี่แจ็คแจ็คเมือง
เขาเรียกขออนุญาตเรียกตามทุกคนนะคะ
เออ
ก็เขาก็น่ารักแหละเป็น
อืม
เข้าใจละเขาเข้าถึงง่ายมากๆอะไรเงี้ยก็ไม่ถือตัวแล้วก็เป็นคน nice จริงๆเป็นคน
อืม
nice จริงๆจากการที่เราคุยแล้วเราก็สัมผัสว่าอ๋อเขา mindset เขาน่ารัก
อืมซึ่งน้องเกลเขินจริงไหมคะ
อาจจะไม่ได้ถึงกับเขินแต่ว่าไม่ได้คุ้น
อ
ไม่ได้คุ้นมากเลยแล้วก็ก่อนมาเจอก็
ื ม
<laughs> พยายามแบบเปิด MV ให้ดูเพราะว่าเหมือนทางรายการแจ้งมาว่าเพราะว่าเขาอยากเจอ
อ๋อให้เขารู้จัก
อ่
น้อง
อ่า
า
ค่ะแล้วก็เราก็เลยให้วันนั้นก็เลยให้อยู่รอแล้วก็เหมือนเปิดเพลงให้พี่เขาดูแล้วก็
อืม
เหมือน MV แกแบบเพลงล่าสุดแกจะแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง
<laughs>
แกจะแต่งหน้าแบบอะไรนะ
ดักดา
ดังๆนิดนึงก็เด็กก็แบบว่าแม่ทำไมอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ
สับสน <laughs> อืม
เรียกว่ายังไงอ่ะ ไม่ได้ฟีดให้มากก่อนก็เลยอาจ่จะไม่ได้รู้สึก
ไม่เหมือนกันใช่ไหม อา อืม
คุ้นเคยแต่ว่าต้องให้เวลาเขาแป๊บหนึ่ง
อืม
แต่น่ารักนะคะให้พี่แจ็คอุ้ม
ใช
ใช
ด้วย
่
่
ใช่เพราะว่าบีบมา
<laughs> พี่มา
ใช่
ยกเป็นพี่แจ็คเพื่อนเกลไหมคะ
มีเพื่อนเพิ่มอีกแล้ว
พี่เพื่อนเพื่อนเด็ดแล้วคนหนึ่งอืม
เพื่อนเพิ่มอีกแล้ว
โอ้ยมาขายของอะไรตรงนี้เนี่ย
<laughs>
อ๋อหิวนมพอดีเอา
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมแม่
และ
อ่ะ
แล้วน้องเกลมีคิดถึงพี่แจ็คอีกไหมแม่
พูดถึงแม่
มีพูด
พูด
โปรเจก
ถึง
ถึงไหม
ต์รายการแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีนิดหน่อย
อืม
แบบพี่เขาให้แบบตุ๊กตา
อ่า
อะไรนะนก ตุ๊กตานกสีเขียวไว้อะไรเงี้ยเห็นแล้วเขาก็จะจำได
เออ คิดถึง้
เขาจะนึกได้
เออโอเคค่ะ